สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผม แอดมินหนุ่ยนะครับ กับช่องทุเรียนไทย channel นะครับผม วันนี้ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการสะสมอาหารนะครับ การสะสมอาหารนะครับ มือใหม่นะครับ ผู้ที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าการสะสมอาหารเนี่ยคืออะไรนะครับ การสะสมอาหารก็คือ ถ้าเป็นทุเรียนที่เพิ่งปลูกนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่เราปลูกเลยนะครับ แต่ที่เราปลูกใหม่ๆเลยนะครับ ก็สะสมอาหารเรื่อยมานะครับ จนถึงอายุ4ปีนะครับ ถึงอายุ4ปีนะครับ คือ รดน้ำใส่ปุ๋ย ฉีดยาเพลี้ยแมลง เชื้อโรคอะไรต่างๆที่เราทำนี่แหละครับ ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับ ก็คือการสะสมอาหารนะครับ การสะสมอาหาร และก็ การแต่งกิ่งนะครับ การแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆ การแต่งกิ่งแต่งแขนงแต่งทรงพุ่มอะไรต่างๆอันนี้นะครับ ก็คือจัดอยู่ใน การสะสมอาหารนะครับ นี่นะครับการแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่ง แต่งกิ่งข้างนะครับกิ่งข้าง แต่งกิ่งข้างหรือตัดยอด นะครับเพื่อควบคุมความสูงนะครับ จนกระทั่ง นะครับ ใบดำนะครับทำให้ถึงใบดำเลยนะครับ ใบสุดท้ายที่เราจะเอาลูกนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ย8-24นะครับ8-24เพื่อที่เราจะต้องลดตัวหน้าลงครับลด N นะครับ ไนโตรเจนนะครับลดไนโตรเจนลงนะครับ ให้ตัวท้ายสูงนะครับ เพื่อเราจะให้ทุเรียนกระตุ้นให้ทุเรียนออกดอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาพูดถึงการเปิดตาดอกนะครับ การเปิดตาดอกนะครับ การเปิดตาดอกนะครับเพื่อนๆ การเปิดตาดอกนั้น นะครับ ไม่มียาเปิดตาดอกนะครับเพื่อนๆครับ ทุเรียนมันจะออกเองนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เมื่อใบเขาตันแล้วนะครับ เมื่อใบเขาตันมีอาหารสะสมเพียงพอนะครับ อายุต้นได้ความสมบูรณ์ของต้นนะครับได้นะครับ ทุเรียนได้อายุนะครับ เมื่อกระทบแล้งกระทบหนาวนะครับ เขาก็จะออกเองครับตามธรรมชาตินะครับ แต่ บางคนเขาก็ทำออกนอกฤดูนะครับ เพื่อออกก่อนนะครับ ออกก่อนฤดูนะครับ ก็คือการทำสารนะครับ การทำสาร นะครับ แต่ว่าทุเรียนที่เราจะเปิดเราจะพูดวันนี้เราจะพูดถึงการเปิดตาดอกด้วยนะครับ การเปิดตาดอกนั้น นะครับ ไม่มียาชนิดไหนนะครับ ที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้นอกจากสารพาโคนะครับ เพื่อนๆสารพาโคแล้วก็ ทุเรียนก็จะออกเองนะครับ ออกดอกเองตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้ วิธีการเปิดคำว่าเปิดตาดอกเนี่ย คำว่าเปิดตาดอกนะครับ ให้เพื่อนๆเราจะเปิดตอนไหนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ให้เพื่อนสังเกตใต้ท้องกิ่งของเรานะครับ ว่า มีตุ่มเล็กๆขึ้นมาอย่างนะครับ คือไข่ปลานะครับ คือเม็ดไข่ปลาเนี่ยนะครับเม็ดไข่ปลาเนี่ยนะครับ พอเราเห็นตรงเนี้ยปุ๊บ ตรงนี้แหละครับที่เราจะเปิดตาดอกนะครับ ที่เราจะฉีดเปิดตาดอกนะครับ เพื่อ ให้ดอกนั้นออกมาสม่ำเสมอนะครับ และออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ เราจะ เข้าใจมือใหม่นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ แต่สำหรับมือเก่านั้น สำหรับมือเก่าที่ทุเรียนที่เคยทำกันแล้วก็ พวกนี้ก็มีความรู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ขอ อนุญาตให้ มือใหม่นะครับ ทุเรียนมือใหม่ชาวสวนมือใหม่นะครับ เข้าใจนะครับ ส่วนยาที่เราจะใช้เปิดตาดอกนั้นนะครับ ก็มีนะครับ 13 0 46 นะครับ แล้วก็บวกสาหร่ายทะเลนะครับ บวกสาหร่ายทะเล แล้วก็ยาลานะครับ ยากันเชื้อรานะครับ และ ยาฆ่าแมลงครับ ยาฆ่าเพลี้ยเนี่ยนะครับ เพราะเพลี้ยมันจะมาจับ ตอนช่วงที่ดอกก็เริ่มออกนะครับ เพลี้ยไฟนะครับ ผมก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ